นี่ท่านผู้ชมโอ้ยกบคู่ท่านผู้ชม อาร์ต โอ้นี่นี่ เฮ้ย เรียบร้อยนี่ ท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะ อ่ะ โอ้คืนนี้ฝนตกลั่นเลยท่านผู้ชมเนี่ย มืดฟ้ามัวดินเลยครับผมเนี่ยน้ำไหลโจ้กเลยนะท่านผู้ชม โอ้นะ ก็กำลังเร่งทำจันให้อยู่นะเปียกหมดเลยผมไม่ย้ายมานี่นะนี่ฮะ เร่งทำจันนะผมก็นี่ฮะก็เสร็จ เสร็จไป สองลูกผมเนี่ยกำลังทำส่งให้ เอฟ ซี ได้เอากันอยู่นะผม อ่ะเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะ ผมว่ากบน่าจะออกนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปหากบด้วยกันนะผมไปลุยกันเลย
ท่านผู้ชมเราเจอกบมุกมีตัวเลยเดี๋ยวเรางมด้วยกันท่านผู้ชม ตรงนี้นะตรงนี้ พลิกพลิกพลิก นี่เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อย ตัวแรก นี่ อ้าวมาแล้วมาแล้ว <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาแต้มแรกแล้วผมท่านผู้ชม <laughs> เอาจนได้ผมท่านผู้ชม เดี๋ยวดูต่อดูต่อดูต่อ โอ้ท่านผู้ชม เสียงร้องกันลั่นเลยไป ไป เราไปดูเลย เรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้โห เมื่อกี้พลาดท่านผู้ชมเอาเต็มเต็ม นี่ครับผม นี่ครับผม เสียงกบร้องลั่นเลยท่านผู้ชม อ่าเฮ้ยพิษอะไรเนี่ย อ๋อเฮ้ยงูงูนี่งูสองงูสองอะไรอะไรนี่เอาเลยเลยพี่จับเลย อ่า เสร็จเสร็จเสร็จ อืม นี่ผมเอาเอาโชว์โชว์กันโชว์ท่านผู้ชมกันไหนผม อ่าตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ เข้าปาก <laughs> แม่นแท้
จะบอกว่าเทพนะ
ร้อยร้อยปากร้อยปาก
นี่ครับผมพานพีชครับผม พานพีชเจ้าเดิมผมนี่ฮะ
ร้อยปากเขา
ร้อยปากร้อยปาก เฮ้ย ดู
โอ้โห
เสียงร้องก็แซดเลย
แม่นจัด
เอาเอาเร็วๆไปไปเลยไปเลยจับมันจับมันมันจะร้องให้มัน เอา เอาไปไปไปต่อไปต่อไปต่อท่านผู้ชม สงสัยเสร็จไหม อ่า ดูหน่อยท่านผู้ชมเสร็จไหม เอาเรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับผม ไหน ไหนให้ดูท่านผู้ชมพันพันพิษ อ่านี่ครับผม นี่เลยโอ้โห สวยๆร้องไม่โอ้โหไม่เห็นเลยผมเนี่ย <laughs> เอาโอเค ผมเห็นหลายตัวเมื่อกี้ก็เห็นอยู่แล้วนะ อ่ะพอดีใส่ โอเค ไปต่อฮะอ่า นั่นนั่น นั่น นั่น แม้แต่ตรงนี้เอาเรื่องอยู่วะเนี่ย ตรงนี้งมยากโหอยู่เดี๋ยวนะ ระวังนะตรงนี้ นี่ครับผมผมชมเรียบร้อย นี่ไง มันจะหนีไปไหนได้ เรียบร้อย อ่านี่ครับผม <laughs> มันจะหนีไปไหนได้ฮะเห็นไหมพานพิษ อืม เห็นไหม ถ้าอยู่กลางนานี่คือรอดยาก <laughs> นี่ก่อนนี่ก่อน เอานี่ครับผมเอาแต้มแต้มสีป่ะเนี่ย สีป่ะ สามป่ะสาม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 โอเค ไป เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อยอีกแล้ว มันจะไปไหนรอดโดดไปตัวนี้ เฮ้ยจับเลยจับเลยจับเลยเดี๋ยวหลุด โดนขาหน่อยเดียวเองโดนขาหน้า โดนขาหน้าหน่อยเดียวเอง เฮ้ย เกือบ เห็นไหมเห็นไหม แม่พานพิษไม่เคยพลาด อืม พานพิษผู้ไม่เคยพลาด เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแต่ขาผมเนี่ย เฮ้ยโดนขาหน้า ร้องอยู่ในป่าเอาเอาเดี๋ยว ไปไป
กบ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  หนึ่งตัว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  นี่ครับผม มันจะไปไหนได้โอ้โธ่ นี่ครับผม <laughs> น้ำใสขนาดนี้ อ่า อ่านี่ครับผม เรียบร้อย <laughs> สวย อืมนี่เลย โอ้ไข่นี่ครับผมเนี่ยไข่เต็มท้องเนี่ยฮะ ตัวเมียผมเนี่ยโอ้นี่ ไป โอเคไปไปต่อโดนไหม ดูนะดูนะ ผมมาจับในนาอยู่นะน้องบอกเจอในป่า จัดไป โดนไหม เรียบไหม ระดับพันพีแล้วโอ้โหนี่ครับผมอู้ อ้าว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนเอามาดูก่อนเอามาดูก่อนอุ้ยนี่ครับผม ซัดทีแล้วเป็นคู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ซัดแพ็คคู่ ว่าแล้วมันร้องกันแซดแซดเลยนี่ท่านผู้ชม อ้าโธ่ ร้องอีกอ่ะ โอ้ เอาที่แพ็คคู่ผมเนี่ยกบไข่ทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ มา เนี่ย มาโธ่ เรียบร้อยท่านผู้ชมเอาโอเคไปไปต่อ มันมีอาวุธนะผมผมมือเปล่า <laughs> สู้มันไม่ได้เลย <laughs> เอามาแล้วอ่ะโอ้ยไหนดูดิ ปาโธ่ โอ้ดูดิท่านผู้ชม บิ๊กแป้ง <laughs> โอ้
น่าจะยิงสองตัว
ไงเป็นไง
มุมยิงมันไม่ได้
ยิงไม่ได้เหรอ
อืม
โอ้โหนี่ท่านผู้ชม คุณเนี่ยท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชม สาวโอ้โห โดนโดนโดนเรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อย เฮ้ย มา โอ้โหเราอยู่ในป่านี่ ถ้าเราไม่ใช้ปืนยิงนี่ไม่ได้กินท่านผู้ชม กี่ตัวน่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่มีร้องอยู่สองตัวตัว
ร้องสองตัวใช่ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไปเอาไปเอาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด อ่านี่ครับผม นี่เลย ไม่หลุดแล้วมั้ง ไม่แต่แต่เข้าไปเอาดีกว่าเข้าไปเอาเข้าไปเอา โหตัวใหญ่ด้วยท่านผู้ชม นะ กบกำลังจะออกครับผมเนี่ยกบอยู่ในป่ากัน แม่ยิงแม่นนะดูนี่ อ้าวนี่ผมมาแล้ว ไหนขอดูดิ งานไอ้นี่ครับผม ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ผมเนี่ย อ่านี่เลย ใส่ครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอจัดการนะวันนี้ นี่อ่ะนี่ครับผมอ้าวเรียบร้อย อ้าว ไปต่อครับผมอ่า โอ้โหหลายตัวแล้ววันเนี้ย <laughs> วันนี้กบออกเยอะครับผมเนี่ยฮะ ไปดูต่อดูต่อ มุมนี้หายากนะดูครับผม ลองลองดูฮะ โอ้ย มุกอยู่นี่ผมครับผม นี่ ท่านผู้ชมโอ้ยกบคู่ท่านผู้ชม อาร์ต โอ้นี่นี่ เฮ้ย เรียบร้อยนี่ ท่านผู้ชม กบคู่ครับ ไงเอ่ย ฮ่า นี่ครับผม เรียบร้อย ฮ่า ได้ยินเสียงครับผมเนี่ยโอ้โห โอ้ เอานี่ครับผม สวยๆครับผมเนี่ยกบคู่สวยๆเอาไปดูต่อดูต่อ ได้เป็นคู่ผมเนี่ย โอ้โอเคเลยนี่เรียบร้อยท่านผู้ชม ไปดูต่อดูต่อ ต่อเลย เรียบร้อยแล้ว โดนไหม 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 เอาเดี๋ยวนะ อ้าวเนี่ยครับผม เรียบร้อยท่านผู้ชม ผมพยายามหาอยู่ตัวเนี้ย ผมลองอยู่เนี่ยครับ หาอะไรหาไม่เจอโหเข้า <laughs> เต็มเต็ม เรียบร้อย อ่า นะฮะ หันเข้าปากเลย เอามาแล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ครับผมโอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย นี่ครับผม เอายากผมเนี่ยกบมันอยู่ในป่า อยู่ข้างป่าฮะ เสียงร้องกันแซดเลย เสียงร้องกันแซดแต่หาไม่เจอผมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่งปล่อยนะโอเคไปเลย อ้าว นี่ครับผมอ่า แต่ต่อไปครับผมเนี่ย โอเคไป แม่ตัวผู้ผมเนี่ย ไป ดูต่อดูต่อมา โอ้วันนี้น้องผม <laughs> จัดอย่างเดียวเลยผมเนี่ยวันนี้ผมได้กบ แค่ไม่กี่แต้มเองเนี่ย เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยสิเหลือเลย นะฮะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เห็นแล้วถือนะฮะ กบกำลังร้องลั่นเลยท่านผู้ชม ไหนดูดิโหตัวเบลอเลยท่านผู้ชม นั่นน่ะ <laughs> นี่ไง <laughs> เรียบร้อยโอ้ยสองตัวเลยอ่ะ ยิงกี่ตัวเนี่ย
สองตัว
กบคู่เหรอ โอ้แทนที่จะจับเอา
อ้าวไม่รู้เนาะ
โอ้กบในนี้มันหนีไม่หนีแล้วเนี่ย อ้าวนี่ผมกบคู่ผมเนี่ย <laughs> แม่ น้องผมหวดเลยฮะ <laughs> ยิงเอาอย่างเดียวเลยเอาไม่เป็นไร <laughs> เพื่อความชัวร์ผมเนี่ย ยิงเข้าไปแล้วผม เสียงร้องโอ๊ะแอกอยู่แถวนี้ โอ้ยิงแม่นแท้ นี่ครับผม ไหนอะ ไปไหนได้ไป เรียบร้อย ไปไหน เรียบร้อยครับผมเนี่ยฮะ กี่ตัวตัวเดียวอะ โอ้โหเนี่ย ยิง ปักทะลุใช่ไหม ปักดินปักดินนะผมโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว ว้าย โอ้กบมันอยู่แต่ในป่าครับผมท่านผู้ชมเนี่ย มามา หาอาทิตย์นะนี่มา อ่านี่ นี่ครับผมโอ้เรียบร้อย มานี่ครับผม โอ้ยสวยเลยอ่ะ นี่ครับผมเรียบร้อย ว้าย โอ้เอายากนะดูผมเนี่ย ร้องอยู่ในป่าผมเนี่ย ตอนในป่าริมนาเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ เอาพอจะได้แต่ละตัว เอาเรื่องนะดูเอาโอเคไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมอีกฮะ เรียบร้อยท่านผู้ชมอุ้ยมันไปตัวอีก โอ้มันอยู่แถวนี้ท่านผู้ชม โอ้กบกำลังออกครับผมเนี่ยง่าย เอา เรียบร้อย เนี่ย ตัวผู้นั่นเลยเนี่ย กบกำลังออกกำลังออกครับผม <laughs> โอ้ ได้ยินเสียงร้องแต่เอาไม่ได้เลยอ่ะ โอ้สุดยอดอ่ะแต่ละตัวนี่ฮะ กบตัวผู้ผม อ่าเรียบร้อยผม ไปใส่ก่อน
ตอนนี้ก็ เอ่อหยุดพอดีครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับผมเนี่ย ก็ตอนนี้เวลาอยู่ที่ตีสามสี่สิบครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าผลงานของเรามีอยู่เท่าไหร่ฮะ นี่ผม โอ้โหวันนี้ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาเนี่ยนี่ฮะ <laughs> กบอยู่ที่ประมาณสามโลถึงสี่โลเลยผมวันนี้ <laughs> โอ้ โอ้อย่างสวยๆผมเนี่ยหนักตึกเลยผม เอา โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็ได้ประมาณสักสามโลถึงสี่โลผมแต่หนักตึกเลยผมก็ ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม